สวัสดีวัยรุ่นสายรักความสะอาดนะครับ จะมาแนะนำโฟมทำความสะอาดรถ คลายคราบ ขจัดคราบได้เร็ว บรรจุมาใน 650 มิลลิลิตร เรามาดูกันนะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบหนังนะครับ หนังเบาะรถนะครับ ข้างหลังมันจะเป็นหนังนะครับ เราจะล้างแค่ครึ่งเดียวเพื่อทดสอบว่าใช้ได้หรือไม่ได้ นี่ดูว่าผลงานของเขา ถือว่างานโอเคมากเลยนะครับ เราจะมาทดสอบอีกตัวหนึ่ง คอนโซลนะครับ เราดูคราบคอนโซลจะมีรอยตั้งแก้ว คราบน้ำ คราบสกปรกนะครับ แล้วก็ฉีดด้วยสเปรย์นะครับ ดูนะครับ เห็นตะกี้ไหมครับ คราบออกนะครับ เราก็เช็ดถูหน่อยนะครับ แผงประตูก็ใช้ได้ คาที่เป็นหนังนะครับ อย่างอื่นก็ใช้ได้นะครับ เช่น รองเท้าหนัง เป๋าหนัง โซฟาหนัง มีกลิ่นหอมด้วยนะครับ ในงบไม่ถึง 200 ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ดูรีวิวตะกี้นะครับ ใช้เทสจริง ทดสอบจริงนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ประสบการณ์ด้วยนะครับ นี่คือผลงานนะครับ เราเทียบกับของเก่าดูนะครับ นี่หายเกลี้ยงเลยนะครับ ฝากด้วยนะครับ